สพม.น่าน เดินหน้าใช้เครือข่ายสื่อมวลชนขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์นโยบาย เรียนดีมีความสุขสู่ห้องเรียน จัดเสวนากาแฟ สร้างเครือข่ายและสร้างการรับรู้ต่อสื่อมวลชนในการเผยแพร่กิจกรรมการดำเนินงานของสพม.น่าน แถลงข่าวจังหวัดน่านต่อสื่อมวลชน ให้เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์จังหวัด ขับเคลื่อนไปพร้อมกันในทุกมิติ
ดิฉันณัฐวิพรจันตพรหมมาค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ประเด็นวันนี้ก็คือ Creative City วิถีน่าน
ใช้เทคโนโลยีสื่อโซเชียล ในการสร้างการรับรู้สู่สาธารณชน
วันนั้นนะจริงๆแล้วมีประชุมทั้งวันนะคะ แต่ว่าเย็นแล้วค่ะใกล้เย็นแล้วก็เลยนึกถึงโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งว่าอยู่ใกล้สำนักงานเขตนะคะ ก็คือโรงเรียนน่านนครนะคะ ซึ่งพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้มอบนโยบายเรียนดีมีความสุขให้กับกระทรวงศึกษาธิการนะคะ แล้วก็ในฐานะท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาเนี่ยท่านเป็นผู้บังคับบัญชานะคะ ก็เลยได้มอบหมายให้ผอ.เขตทุกเขตอะค่ะออกติดตามการนำนโยบายเรียนดีมีความสุขสู่ห้องเรียนนะคะ ว่าแต่ละโรงเรียนนั้นได้ได้ขับเคลื่อนยังไงบ้าง ผลเป็นยังไงบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปที่ผอ.เขตทุกคนก็จะต้องออกติดตามการนำนโยบาย ลงสู่การปฏิบัติของแต่ละโรงเรียนค่ะ จริงๆนะไม่ทราบเลยค่ะว่าคือทราบว่าคุณครูเรืองวิทย์เนี่ยอยู่ที่